สวัสดีค่ะ พวกเราเปลี่ยนที่นั่ง รายการที่จะพาทุกคนลุกออกจากโต๊ะทำงานไปหาอะไรเจ๋งๆทำเพื่อโลกของเรากันค่ะ เราจะพาทุกคนมาพูดถึงหนึ่งในปัญหาที่ใหญ่มากในทศวรรษปัจจุบันกันนะคะ นั่นก็คือปัญหาหมอกควันพิษ PM 2.5 ค่ะ ก่อนอื่นเรามารู้จักหมอกควันพิษ PM 2.5 กันก่อนนะคะ หมอกควันพิษหรือ PM 2.5 นะคะ คือฝุ่นละอองขนาดเล็กที่มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง 2.5 ไมโครเมตรค่ะ อนุภาคเหล่านี้อาจจะมาจากแหล่งต่างๆนะคะ เช่น การปล่อยมลพิษจากยานพาหนะ กระบวนการทางอุตสาหกรรม และวัสดุทางการเกษตรที่เหลือทิ้งหลังจากการเก็บเกี่ยวแล้วนะคะ เมื่อสูดดมเข้าไป PM 2.5 สามารถแทรกซึมลึกเข้าไปในปอด หรือแม้กระทั่งเข้าสู่กระแสเลือดได้ค่ะ ซึ่งก่อให้เกิดผลเสียต่อสุขภาพนะคะ สาเหตุการเกิดปัญหาหมอกควันพิษ PM 2.5 นั้นมีความหลากหลายค่ะ โดยมักเกิดจากกิจกรรมที่ส่งผลต่อสภาพอากาศ รวมถึงการเผาไหม้ที่สร้างอนุภาค PM 2.5 ได้ค่ะ เช่น การเผาไหม้พืชทางการเกษตร การเผาไหม้ขยะ ไม้ หรือวัสดุอื่นๆ การใช้ยานพาหนะ หรือเครื่องจักรที่ส่งออกก๊าซเสีย และการก่อสร้างเป็นต้นค่ะ ผลกระทบของหมอกควันพิษ เกิดขึ้นทั้งทางตรงและทางอ้อมอย่างมีนัยสำคัญค่ะ ในระยะสั้น การสัมผัสกับ PM 2.5 อาจทำให้เกิดปัญหาเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ เช่นการไอ หายใจมีเสียงหวีด และหายใจลำบากค่ะ นอกจากนี้ยังอาจทำให้สภาพระบบทางเดินหายใจที่มีอยู่รุนแรงขึ้น เช่นโรคหอบหืดหรือหลอดลมอักเสบค่ะ ส่วนผลกระทบทางอ้อมนั้น ปัญหา PM 2.5 ส่งผลกระทบต่อภาคเศรษฐกิจเช่นกันค่ะ เช่นการท่องเที่ยวหยุดชะงักนะคะ นอกจากนั้นยังส่งผลต่อการศึกษาและพัฒนาการที่สมบูรณ์ของเด็กๆค่ะ รวมถึงส่งผลกระทบต่อการทำงานของระบบสาธารณูปโภค เช่นระบบการผลิตพลังงานไฟฟ้าเป็นต้นค่ะ ปัญหาหมอกควันพิษ PM 2.5 นะคะ เป็นปัญหาร้ายแรงที่มีผลกระทบต่อประชาชนและสิ่งแวดล้อมในประเทศไทยเป็นอย่างมากค่ะ โดยเฉพาะภาคเหนือตอนบนนะคะ มีการรายงานระดับค่า PM 2.5 ในอากาศสูงขึ้นอย่างมากค่ะ ทำให้เป็นหนึ่งในพื้นที่ในประเทศไทยนะคะ ที่มีปัญหาคุณภาพอากาศร้ายแรงที่สุดค่ะ โดยเกิดจากสาเหตุและปัจจัยหลายประการนะคะ ได้แก่ 1. กิจกรรมทางการเกษตรนะคะ ภูมิภาคนี้มีชื่อเสียงในด้านการเกษตรอย่างกว้างขวางค่ะ รวมถึงการเผาพืชผลนะคะ โดยเฉพาะการเผาต้นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์หลังจากการเก็บเกี่ยวฝักข้าวโพดนะคะ ซึ่งการเผาต้นข้าวโพดที่ว่านะคะ มักเกิดขึ้นบริเวณเชิงเขาค่ะ หรือบริเวณที่รถหรือเครื่องจักรไม่สามารถเข้าพื้นที่ได้นะคะทำให้ต้องใช้กำลังคนในการจัดการ ซึ่งสุดท้ายวิธีในการจัดการที่ใช้เวลาและแรงงานน้อยกว่าวิธีอื่น ก็คือการเผานั่นเองค่ะ และควันไฟที่เกิดจากการเผานะคะ สามารถแพร่กระจายไปยังพื้นที่ใกล้เคียงรวมถึงพื้นที่ป่าได้อย่างง่ายดายค่ะ ส่งผลให้ปัญหาเกิดความรุนแรงมากยิ่งขึ้นนะคะ โดยกิจกรรมที่ว่านี้นะคะ จะปล่อยอนุภาค PM 2.5 เป็นจำนวนมากออกสู่อากาศค่ะ 2. ไฟป่า ไฟป่าจากธรรมชาติและที่มนุษย์สร้างขึ้นเนี่ยเป็นเรื่องปกติที่เกิดในภูมิภาคนี้นะคะ ไฟป่าจะทำให้มีการปล่อยควันและก็ฝุ่นละอองในปริมาณมากค่ะ ซึ่งมีส่วนทำให้เกิดการเพิ่มระดับของ PM 2.5 นะคะ 3. การปล่อยมลพิษทางอุตสาหกรรมนะคะ การมีอยู่ของอุตสาหกรรมและโรงไฟฟ้าในภูมิภาคนี้เนี่ยมีส่วนทำให้เกิดการปล่อยมลพิษออกสู่ชั้นบรรยากาศค่ะ การปล่อยก๊าซเหล่านี้อาจจะมีอนุภาคละเอียดปนไปด้วยนะคะ 4. การปล่อยมลพิษจากยานพาหนะนะคะจำนวนยานพาหนะที่เพิ่มขึ้นบนถนนในภาคเหนือตอนบนเนี่ยส่งผลให้มีการปล่อยฝุ่นละอองจากควันไอเสียเพิ่มมากขึ้นค่ะ ซึ่งนี่เป็นสาเหตุหลักๆของปัญหา PM 2.5 ในเขตพื้นที่เมืองนะคะ 5. ภูมิศาสตร์และสภาพอากาศ ปัจจัยทางภูมิศาสตร์ของภาคเหนือตอนบนที่เป็นเขตภูเขาสูงและมีที่ราบแคบนะคะทำให้การระบายอากาศที่น้อยในช่วงฤดูหนาว สร้างสภาวะที่เหมาะสมสำหรับการสะสมก๊าซแล้วก็ฝุ่น PM 2.5 ในพื้นที่นะคะ โดยสภาวะอากาศในช่วงฤดูหนาวของภาคเหนือตอนบนนะคะ มักมีลมหนาวที่เคลื่อนที่ตามผิวดินเข้าสู่หุบเขาทำให้การหลุดของก๊าซและฝุ่น PM 2.5 นั้นลดลงชั่วคราวค่ะ และเกิดการติดค้างในพื้นที่นะคะทำให้มีความจำเป็นต้องระวังการเผาไหม้ในช่วงนี้เป็นอย่างมากค่ะ 6 นะคะ มลพิษข้ามแดนค่ะ ภาคเหนือตอนบนนะคะ ตั้งอยู่ใกล้กับประเทศเพื่อนบ้านที่ประสบปัญหามลพิษทางอากาศเช่นกันค่ะ ซึ่งเป็นปัจจัยหลักเลยนะคะ ที่ทำให้ปัญหา PM 2.5 นะคะ รุนแรงมากขึ้นค่ะ การจัดการสาเหตุและปัจจัยเหล่านี้นะคะ ต้องใช้แนวทางหลายแง่มุมค่ะ ที่เกี่ยวข้องกับกฎระเบียบของรัฐบาลนะคะ ความตระหนักรู้ของสาธารณชนค่ะ และความพยายามร่วมมือกันนะคะ ซึ่งในที่นี้เราจะพูดถึงการจัดการต้นข้าวโพดบริเวณเชิงดอยนะคะ หรือพื้นที่ที่รถหรือเครื่องจักรไม่สามารถเข้าถึงได้ค่ะ โดยหลังจากการเก็บเกี่ยวฝักข้าวโพดแล้วนะคะ ส่วนใหญ่เกษตรกรมักจะกำจัดโดยใช้วิธีการเผาค่ะ สาเหตุก็เนื่องมาจากการเผาเป็นวิธีที่ใช้เวลาและแรงงานน้อยกว่าวิธีอื่นค่ะ อีกทั้งขาดการมีนโยบายหรือการควบคุมที่เข้มงวดนะคะ ในการกำจัดต้นข้าวโพดที่เก็บเกี่ยวฝักแล้ว รวมถึงขาดความรู้เกี่ยวกับผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและสุขภาพค่ะ ซึ่งที่จริงแล้วนะคะ การจัดการต้นข้าวโพดหลังการเก็บเกี่ยวฝักข้าวโพดในพื้นที่เชิงดอยที่ไม่สามารถนำรถหรือเครื่องจักรเข้าไปได้ นอกเหนือจากวิธีการเผานะคะ ยังอาจจะมีวิธีหรือมาตรการอื่น ๆ ที่สามารถนำมาใช้แทนการเผาได้นะคะ เพื่อลดปัญหา PM 2.5 ค่ะ แต่ในกรณีนี้เราจำเป็นต้องมีการวางแผนและการจัดการที่เหมาะสมนะคะ โดยใช้เทคโนโลยีการกำจัดต้นข้าวโพดที่มีประสิทธิภาพค่ะสำหรับ EP นี้เราได้เกริ่นเกี่ยวกับปัญหา PM 2.5 ในพื้นที่ภาคเหนือตอนบนไปแล้วนะคะ ส่วน EP หน้าเราจะพาไปทำอะไรที่ไหน เราติดตามกันค่ะ